นะครับ เป้าหมาย รายปี มันไปถึงไม่ได้ ถ้าไม่มีเป้าหมาย ราย 6 เดือนราย 3 เดือนราย 1 เดือน รายสัปดาห์แล้วก็ 1 วัน สำคัญที่สุดคือ 1 วันจะทำอะไรเนี่ยนี่คือชีวิต ถ้า 1 วัน 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไร สัปดาห์ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เดือนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร 3 เดือนก็ไม่รู้จะทำอะไร 6 เดือนก็ไม่รู้จะทำอะไร 1 ปีก็ไม่รู้จะทำอะไร ตลอดชีวิตก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย ปล่อยไปตามยถากรรม ปล่อยไปตามกระแส ปล่อยไปตามคนบอก ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย จริงไหมพี่น้อง ชีวิตหลาย ๆ คนก็เป็นอย่างนั้น อาจารย์นั้นก็เคยเป็นสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายนะครับ เราต้องดำรงชีวิตแบบมีเป้าหมาย เป้าหมายของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะฮะ แต่ขอให้มีเป้าหมาย เพราะถ้าเรามีเป้าหมาย เราจะตื่นมาอย่างมีความหมายของชีวิต เราจะตื่นมาแบบมีคุณค่านะ เราจะตื่นมาเนี่ย พร้อมกับพลังแฝง พร้อมกับความหวัง พร้อมกับจินตนาการ พร้อมกับความสุข พร้อมกับสิ่งที่เราอยากจะคิด อยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะทำนั่นแหละเป้าหมาย นะฮะ เพราะฉะนั้น พฤติกรรมต่างๆ มันต้องสอดคล้องต้องกัน สอดคล้องต้องกันกับสิ่งภายในนะฮะข้อที่2นะ ข้อแรกก็คือภายในก่อน เห็นภาพ ข้อที่ 2 พฤติกรรมต้องสอดคล้องต้องกันนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ของการ acting ก็คือการแต่งกาย การแต่งกายเนี่ย เหมือนกับว่า เราอยากเป็นคนสำเร็จเนี่ย แต่ภาพลักษณ์ของเราการแต่งกายออกมาเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่สำเร็จ ก็คือแต่งกายไม่ได้เรียบร้อย ไม่ได้เหมาะสมกาลเทศะแล้วไม่ได้คู่ควร ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ของยี่ห้อแพงๆเสมอไปไม่ใช่นะพี่น้องครับ แต่การแต่งกายที่ดีก็คือเราจะต้องให้เกียรติสถานที่ รู้กาลเทศะรู้เวลา